สวัสดีครับ สวัสดีพบกับเราที่เพจ Yodthong Family นะครับ พอดีว่าเราไลฟ์สดแล้วนะครับ เราไลฟ์สดแล้วแต่ว่า โทรศัพท์เรามันร้อนนะครับ ก็เลย สัญญาณตัดไปเราก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะครับ นี่ครับ นะครับดีใจนะครับคุณแม่ดีใจไม่ยอมห่างลูกเลยนะครับ ห่วงลูกมากเลยครับห่วงลูกมากนะครับแม่สมหญิงนะครับ
เยี่ยมนะเยี่ยมอ่ะ เยี่ยม เยี่ยมดูนมแม่เยี่ยม
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน โอ้ย น้องหิวนมแล้วครับนี่ อันนี้ก็ดีใจนะครับดีใจกับเจ้าของช้างด้วยนะครับได้ลูกพังนะครับผม เพศเมียนะครับ น้องพังเพศเมียนะครับลูกของแม่พังนะครับแม่ชื่อพังสมหญิงนะครับ พ่อชื่อสีดอ โจโจ้นะครับพ่อชื่อสีดอโจโจ้นะครับ นะครับ ก็เราพยายามนะครับให้ลูกนะครับ อยู่ข้างๆนะครับเพื่อให้เข้ากินนมคุณแม่นะครับผม โจโจ้โจโจ้ สีดอโจโจ้นะครับ แม่ชื่อสมหญิงพ่อชื่อโจโจ้นะครับ ต้องขยับเชือกนะครับขยับเชือกนะครับ เฮ้ยขยับฟางครับขออภัย ต้องขยับฟางเรื่อยๆนะครับผม21 เดือน ครับ ครับ21 เดือน21เข้า22เมื่อคืนเรานอนเฝ้าวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะครับสมกับที่ รอคอยกันนะครับผม น้อง ยังไม่มีชื่อนะครับแต่ว่า FC ก็ตั้งให้หลายชื่อแล้วนะครับชื่อสายปานบ้างนะครับลิซ่าบ้างนะครับ อันนี้มีปานด้วยนะครับแม่ๆนะครับ นี่ครับมีปานด้วยนะครับตรงนี้นะครับ จะเลยจะให้ตั้งชื่อว่าน้องสายปานนะครับเพราะว่ามีปานที่แก้มซ้ายนะครับ สวัสดีนะครับคุณ โอ้ยดีใจนะครับคุณแม่ไม่ยอมห่างเลยครับคุณแม่นะครับ ดีใจได้ลูกสาวนะครับผม ดีใจได้ลูกสาวนะ เมื่อคืนคุณหนีผมไปไหนครับ
เมื่อคืนผมหลับกลางอากาศครับ
โอ้ไม่ต้องพูดแล้วครับทิ้งผมไว้อยู่กับสองคนตะมานเนาะ คุยกันสว่างสองคนตะมาน เราพยายาม ให้ลูกช้างนะครับเข้ากินนมนะครับผม พยายามนะครับ พยายามให้ น้องนะครับเข้ากินนมเต้าแม่นะครับผมตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ยอมให้น้องอันนี้นะครับเพราะว่าห่วงน้องมากนะครับ เราต้อง อะไรครับ นี่ครับนี่ครับเข้าแล้ว กำลังให้น้องเข้ารับนมคุณแม่นะครับ น้ำนมคำแรกนะครับผมคำแรกของน้องนะครับ นี่ครับ พยายามให้น้องกินนมนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณแม่ยังห่วงน้องมากครับ ยังห่วงน้องมากนะครับ พังสมหญิงครับ รอเข้านมนะครับแม่ๆนะครับ รอกินนมนะครับตอนนี้ ฮะ ทันพอดี กำลังจะไปซื้อกับข้าวเห็นของไอ้ตูนมันโกงก็เลยเลี้ยวเข้ามาเลย ไม่กินข้าวแล้ว เมื่อคืนผมไม่ได้นอนนะกำลังจะซื้อกับข้าวนะครับ คลอดง่ายมากเลยคลอดง่ายมากๆ ไอ้ดองห่วงข้างแล้ว
ว่าไง ไปออดมันออกมันมายวงเลยแน่ดูนี่ตรงไหนเลย
ไหนๆเพิ่มเริ่มละเริ่มมาละ
แล้วตัวกันนี้กล้ากัน ยวงเนี่ยว่าปลอดตัวกันนี้กล้าเจ้าโยกดิกวนกันน้อง ไอ้แม่เตรียมขึ้นกันก่อนเพื่อกี่กันตัวกันนี้กล้าเจ้าโยกเนี่ย แล้วอบยงมาปุ้ยจะอบยวงละ เดี๋ยวเจ้าโยกละ คลิปนี้ครับผม ขออนุญาตเพียงแค่นี้นะแม่เนาะเดี๋ยวรอให้น้องกินนมเรียบร้อยปานครับ
นี่ น้องสายป่านนะครับน้องสายป่านมีปานด้วยนะครับ
ปาน
มีปานด้วยนะครับแม่ๆนะครับน้องสายป่าน ลุ้นระทึกนะครับตอนนี้
ไลค์กันนะครับ มาตอนแล้ว นะ เฮ้ยรวมเส้นไปแล้วแต่ก็
<laughs>
กันเขียนอะไรสุด
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ มาลุ้นครับพังสมหญิงคลอดลูกนะครับตอนนี้ โอ้โหบรรยากาศวันนี้คลึกครื้นนะครับ
ตัวละที
เป๊ะ
ไม่รู้ผู้ไทยด้วยที
ใช่
ตัวละพลุดเลยนะ
นะครับ
โอ้ ตัวที่นายกี่คน
โอ้เดินหามันเนาะ
เนี่ยตัวท่าน
สั้น
ไอ้จุกคนนั้นเนี่ยเพื่อก็ได้กูไม่น่าเนาะก็ไปแต่ละไปว่าไป
ให้กำลังกินต้นกับข้าวไอ้เปิ้กวาดไอ้ปุ๊กให้ไปอุ้ยเจียงในรันไงเฮ้ยเดี๋ยวลบอยู่ย่องเดือนมันจีตู้ย่องไหนเดี๋ยวลบจุกกับไอ้กำลังตะบกกับตะลือจุงไรสดพอดีเลย <laughs> ทันพอดี โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ คุณแม่นะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไลฟ์สดต่อนะครับ
เตียบก็สลิงมาเตีย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับดูครับ อันนี้ก็จะบีบนมอยู่นะครับ นี่บีบนมนะครับ บีบนม
เรื่องนี้
สวัสดีนะครับ